โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้เราก็จะมาดูคลิป asmr นะ ทำ challenge กันนะครับ ก็ ก็คือ ผมจะดูคลิปนะเขากิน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  แล้วผมก็จะห้ามหิวแบบนี้นะข้าวเช้าผมก็ไม่ได้กิน ก็ นี่เรามีอันนี้เตรียมมาผัดบะหมี่ผัดหมี่อะไรนั่นแหละนะก็ ถ้าผมกินอันนี้คือผมแพ้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go เดี๋ยวผมจะ ขึ้นหัวใจไว้ตรงนี้นะครับ สามหัวใจ ก็ ถ้าผมกินเกินสามคำ ก็คือผมแพ้นะ อร่อยมากน่ากินมาก ไส้กรอกกระเทียม คืออะไรอะผมไม่เคยกินเลย บ้านเราน่าจะไม่มีหรือมีก็ไม่รู้ เฮ้ย อืม อุ้ยเขาพัน ม้วนเส้นกับไส้กรอกแล้วก็กินนะโอ้ยอยากกินน่ะ โอ้โห อืม มันคือน้ำอะไรอ่ะ คาปิซอนคืออะไรวะไม่รู้จัก โอ้ยไม่ไหวแล้วขอคำหนึ่งแล้วกัน นี่นะครับ เนี่ย หัวใจรสหนึ่งนะ น่ากินมากเลยอ่ะ วางไว้ ไม่ต้องวาง เขาม้วนกันอย่างนี้เหรอ มินิถ้วย <laughs> ใครที่อยากให้ผมทำคลิป asmr แบบนี้นะก็คอมเมนต์กันมาได้ น่ากินมากอ่ะ โอ้ย หิวเลย เขากินเยอะมากเลยนะ โอ้ my god โอ้ อ่ะค้าง <laughs> หิวเลยอ่ะ ปากแดงแล้ว เผ็ดแน่เลย อันนั้นคืออะไรอ่ะ ร่อนกินบับ อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่นประมาณนั้น เฮ้ยทำไมมันยาวจัง อุ้ย ชีสเหนียวเหนียวกับคิมบับคิมบับอะไรอะไรนั่นแหละ น่ากินมากนะผู้ชม หมดแหละ เฮ้ย อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินไม่หิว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  เฮ้ย หืม ตักเข้าปากแล้ว อืม โอ้ โอ้โห ไม่ใช่น่ากินมาก อืม โอ้ย แล้วก็อะไรอ่ะ อืม ซอสโคตรเยอะเลยอ่ะ ไม่เผ็ดเหรอ จาจังชาซอน คืออะไร ผมก็ไม่รู้โอ้หมดแล้ว โอ้ หมับเขาให้ อือหือ หิวเลยนะ จบคลิปนี้ผมไปทำมาม่ากินดีกว่า โอ้โห อือหือ โอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาอีก หิวแล้วนะ ข้าวเช้าไม่ได้กิน นี่นะครับ อืม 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 อืมผมแพ้อีกแล้ว ผมเหลือหัวใจเดียวแล้วอ่ะ กินน้ำก่อน เขากินแล้วก็หิว อืม อันนี้เซเว่นมีนะ ที่เขากินอยู่ หมดแล้ว อือหืออือหือ ว้าว อืม มันก็ อุ้ยแมวมา ต้องเอาข้าวขึ้นก่อน <laughs> เดี๋ยวแมวแอบกิน มาม่าอันนั้นน่ากินมากเลยที่เขากินอยู่ โอ้ยหิว อืม บายบายอะไรอ่ะ อืม สะอาดไหม มับเขาให้ โอ้โห โอเคนะก็หมดละก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปอีก คลิปต่อไปกันเลยดีกว่า Let's go โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go
보키예요. 오늘은 랍스타 치즈버터구이에 스테이크, 청포도에이드.
หมูมีเนื้อย่างด้วยโอ้ เหมือนสเต็ก หมูย่าง อะไรก็ไม่รู้น่ากินมากอยากกินอ่ะ โอ้โห อืม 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 โอ้ my god โอ้โห ยังห้ามกินห้ามกิน อุ้ยอะไรอ่ะ กุ้งเหรอ กุ้ง อ๋อ กุ้ง กุ้งนี่มับเข้าไปโอ้ย โว้ย กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ ประมาณฝ่ามือน่ะ ยังไม่หมดอีก โอ้ เนื้อ โอ้ โอ้โห กินคู่กับเนื้ออีก อ๋อ โอ้ย สมกับเป็นเนื้อล็อบสเตอร์ จริงๆ หมดแล้ว <laughs> แตงกวาดอง หมัก เห็ดคูณสอง เห็ดสองอันอะไรประมาณนั้น อืม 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 no อืม กินกับเกลือมันน่าจะเค็มนะ ผมก็กินเค็มไม่ค่อยได้ นะครับ โอ้ อาม อาม ทำไมช้อนมันใหญ่อย่างนั้นน่ะ <laughs> มันช้อนหรือทัพพีนั่นน่ะ <laughs> อะไรมันจะใหญ่ได้ปานนั้น เหมือนจะเป็นที่รองเวลากินหกนะ โอ้ย อ้าม มีความเผ็ดหวานและช่วยอะไรสักอย่าง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย ทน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  อื้อหือ เนื้อแน่นมากอะอยากกินอะ อื้อหือ โอ้ my god โอ้อะไรอ่ะ ก้ามปูเหรอ เอ้า ก้ามกุ้งเหรอ กุ้งมีก้ามด้วยเหรอ ถ้าผมไม่เคยรู้มาก่อน เอ้ย อ๋อ มันก็มีนี่หว่า เออลืม <laughs> ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เด้งมาก ดึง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  อืม โอ้ย พระเจ้า โอ้ย ไม่มีความสุข โอ้ น่าจะเป็นเนื้อมีเดียมแรไม่ก็แรอะไรประมาณนั้นนะ สุกปานกลางอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าไม่สุกเลยนี่ <laughs> ไม่น่าได้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว กินให้หมดไปเลย อืม โอเคผม แพ้ละ ไม่ไหวจริงๆละ ก็ ใครที่อยากให้ผม ทำคอนเทนต์แนวนี้อีกก็ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮู